ศิลปินอินเตอร์ระดับโลกจากทั้งตะวันออกถึงตะวันตก พร้อมศิลปินดาวรุ่งจากอเมริกาและยุโรป ผลงาน Tomato Soup ในซีรีส์ Campbell Soup Can หนึ่ง อันโด่งดังของราชาป๊อปอาร์ตอย่าง Andy Warhol กับแนวคิดที่อยากจะเป็นเหมือนกับเครื่องจักร ซึ่งพลิกวงการศิลปะบนผืนผ้าใบ ผลงานชุดนี้ปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วโลก Takashi Murakami ศาสดาแห่งป๊อปอาร์ตของญี่ปุ่น ผลงานในชื่อ New Day เป็น self-portrait ของเขาที่กำลังหาวรับวันใหม่ แสดงถึงความยียวนของตัวมุราคามิ ภาพ An Homage to ไอ เค บี ภาพพิมพ์ offset สีสีของดอกมุราคามิโทนสีน้ำเงินหลากหลาย และ And Then Yellow กับคาแรคเตอร์สำคัญอย่าง มิสเตอร์ ดี โอ บี เป็นตัวแทนของการตั้งคำถามในโลกศิลปะ The Flowering Shinano Road ภาพพิมพ์ Silk Screen ที่สร้างชื่อให้ยาโยยคุซามะก่อนที่จะนำไปสู่แพทเทิร์นลายจุดที่เป็นปรากฏการณ์ Grow Together ผลงาน Abstract สีสันละมุนตาของศิลปินดาวรุ่งจากอเมริกาอย่าง Maxwell Mcmaster ผลงานชุดภาพพิมพ์ Silk Screen แปด ภาพในชุด Vote โดย Joan Cornellà และ David Shrigley ที่ถ่ายทอดความตลกร้ายเสียดสีสังคมผ่านลายเส้นกวนๆ และ Kaws ศิลปินแนวสตรีทอาร์ตผู้โด่งดังกับหนึ่งใน Signature Character อย่าง Companion ผลงานปี สองพันหนึ่ง ในโทนสีโมโนโครม และดวงตารูปกากบาทยังเชื่อมต่อไปยังยุคต่อมาในชิ้นงาน Abstract อย่าง Paper Smile สองพันสิบสอง และงานโทนสีสดใสอย่าง You Should Know I Know สองพันสิบห้า มาชมงานจริงกันได้วันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤศจิกายนที่ไอคอนสยามนะคะ แล้วเจอกันค่ะ